สวัสดีจ้า และวันนี้สาวลีจะมาทำตำหัวปลีนะจ้า เป็นหัวปลีกล้วยหก จะบ่ฝากเจ้า ตำสดๆแบบนี้เลยจ้า และนี่ก็คือส่วนผสมจ้า จะมีกระเทียม พริก แล้วก็มะเขือส้ม ต้นหอมผักชีเจ้า ลืมบอกไปเจ้า ตำหัวปลีของเฮาต้องมีปลากระป๋องตวยนะเจ้า เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะเจ้า ระหว่างตี้เฮาตำ เฮาจะใส่เกลือชูรสได้ต๋ามใจ๋ชอบนะเจ้า เสร็จแล้วจ้า ตำหัวปลีของเฮา มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นจ้า เมาะขนาดเจ้า